ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวังหินประชาสรรค์ โรงเรียนวังหินประชาสรรค์ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบห้า หมู่ที่ สี่ ตำบลวังหิน อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต เจ็ด เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสอง คน โดยมีนายวิธาร ช่างทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการบริหารสถานศึกษาที่ผ่านมา ได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สถานศึกษาสีขาว รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระยะที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับโรงเรียน สี่สิบสองจุดสี่ห้า ระดับประเทศ สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ระดับโรงเรียน สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ระดับประเทศ สามสิบหกจุดสามศูนย์ ผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียน ระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนรวมสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ ระดับโรงเรียน ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสอง ระดับประเทศ สี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง รวมทุกวิชาสูงกว่าระดับประเทศ ระดับโรงเรียน เก้าสิบจุดห้าเก้า ระดับประเทศ หกสิบแปดจุดห้าศูนย์ ผลการบริหารงานบุคคล ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีขวัญและกำลังใจในการทำงาน โดยโรงเรียนมีระบบสวัสดิการเงินกองทุน สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผลการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผลการบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง โรงเรียนได้ยึดหลักความคุ้มค่า ความประหยัด ความโปร่งใส ตรวจสอบได้ สอง มีเอกสารการเงินบัญชี พัสดุ ที่เป็นระบบสามารถเป็นแบบอย่างได้